ลูกเอ้ยเอาให้ นี่ ขอบใจเด้อ
บินตาม
ถึงหน่อยนึงเนาะบางคันน้องเต้าเลยใส่ ชอบดู โอ้อันนี้น้อยๆอยู่ เอาน้อยๆให้กระไดตีน้องเต้าน่ะเนาะเอาหน่อยนี่เอา นี่
เต้าอันน้อย
ไม่พอเซ็ตเอามันนึงก่อนนะ นี่อ่ะ ลูกเต้า บอกนะ โอ้ ทุ่มหัวแล้วท่านผู้ชม มึงเด้อ นี่ น่ะ อืมเห็นบ่ ไก่หัวแล้ว งามขนาดเนาะแน่เห็นบ่ ไก่หัวแล้วได้นี่ อืม มาบุญนำสูงเมตรหกสิบเซนพอดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ สบายดีท่านผู้ชมอ่าคลิปนี้บาบุญนำก็มาเยือนพี่น้องพอตรงเรื่องเนาะไปรีวิวเบิ่งเขาให้เขาบ่นุ่นเนาะแล้วก็ผลปลูกของบ่นุ่นเนาะ ว่าจะงดงามหรือว่ามีหยังได้หวานหรือว่า อ่ามักตอกมักแตงที่เฮาหว่านเนาะและทุกอย่างผลปลูกที่เฮาปลูกมันจะงามหรือเป็นจังไดเนาะเฮาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เขาไม่ชอบ
ลูกเต้าอยากไปไหมพ่อบ่อืม โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะไปนำกัน
ย่านเขา
โอเคอันนี้ก็เป็น อ่าเขาให้เนาะอืม มักแตงตัวนี้ก็เริ่มจอนี่ เนาะเริ่มจอแล้วโหน สถานที่มื้อนี้มากับ อ่าอาจารย์โต้เพิ่นเนาะอ่า เนาะเพิ่นกาโอ้เดี๋ยวดีใจมาเยี่ยมมายาม นี่เป็นมักแตงเนาะนี่มักแตงกะโอ้ผลปลูกกันยังไล่แหละพี่น้องเอ้ย
อยากกินมักแตง
อยากกินมักแตง มาเอาเลยไอ้พ่อบิดทำไหม เอาลุกขึ้นทางนี้เด้อมาลุกห้อยลุกขึ้นไหม ให้ขึ้นเนอะ เออเอาหน่วยใหญ่ๆเด้อเฮ้ยอยู่เรื่องเหี่ยวหน่วยใหญ่ลูก นี่เห็นบ่เห็นไหมอยู่เรื่องนู้นน่ะ เห็นลูกอยู่อยู่เรื่องเหี่ยเหี่ยหน่วยใหญ่เหี่ย เออ ยง เห็นลูกมาเรื่องเหี่ยนะเห็น นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ลูกนี่นี่นี่เออ
เอาหน่อยได้บ่
โดยเฮียเบิ่งอีพ่อจับเบิ่งให้พ่อเบิ่งหน่อย เออโดยโดยเฮ้ยลูก อยู่เรื่องนี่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 หน่วยใหญ่อ่ะนี่เอาให้น้องหน่อยนึงเด้ เออเอาให้น้องเด้
แล้วเขากินได้
โดยลูกเอ้ยเอาให้ นี่ ขอบใจเด้อ
บินตาม
ถึงได้นึงเนาะบางคันน้องเต้าเลยใส่ เข้าดูโอ้อันนี้น้อยๆอยู่ เอาน้อยๆให้กระไดตีน้องเต้าน่ะเนาะเอาหน่อยนี่เอา นี่
เต้าเอาน้อย
ไม่พอเซ็ตเอามันนึงก่อนเด้อ นี่อ่ะ ลูกเต้า เอาลูกอ่ะ
ลง
เอาลูกบ่ลุกขึ้นมาเอาเท่านี้ก็ได้ พาบรรยากาศกินมักแตงเนาะ ในพุละน้อยพุละน้อย เออ ฮัลโหลอะ ฮะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
พ่อ
โดย โดยกินเลยลูก อยากกินลูกกินทางนั้นแม่บ่แม่นทางกินทางนั้นเบิ่งกินทางเฮีย เออนั่นนั่นแหละ อืม โอ้แซ่บมันบ่ ลูกห้อยกินดู กินแซ่บบ่ อ้อม โอ้ กินมักแตงเนาะลูกเต้าดูกินได้บ่ หุ่นหุ่นย่างคือแม่เท่าลี่เพิ่นขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> หาพากันอยู่เที่ยงท่าเด้ออีพ่อไปเบิ่งคนละปูของกัน อ่าไอ้นู่นนั่นก่อนเด้อ ไปเบิ่งสลีก่อนเนาะ
พ่อจัง
โดย รถกินรถกินรถกินรถ
เกี่ยวมันนี่บ่
โดย โอ้สลีกะ ห่วงยาไล่ละเนาะนี่ มีเบิ่งดู
หนักแกงเด้อฮะ
โอ้ท่านผู้ชมเม็ดใหญ่แล้วดิ นี่โอ้ห้างก็ดอก เม็ดใหญ่เนาะแต่ห้างเนาะ อืม นี่ อืม ห้องใดบอกใหญ่เนาะ เงินมักอื้อมักน้ำโอ้ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ฟองนี่คมงามเนาะ ห้องใดนะบอกใหญ่ ในเต็มเปี้ยเลยพอดีกินเลยนี่ เนื้อได้กะซี เนาใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เอ๊ะมันบ่โฟกัสเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เต็มเลยเนาะโอเคเนาะ เดี๋ยวบ่าวบุญนำจะมาแกะเอา อืม มันน่ะบ่งามเนาะ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ อืม
ไปบ้านแล้ว
ลูกสิไปบ้านอีพ่อเด้อ อย่าลูกยังขี้ให้อยู่นะ ลูกเต้าถ้าอยากไปขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อีเต้าอยากให้ก็
เนาะไปเลยมักให้เนาะกลางคืนมักให้กลางคืนพี่น้องเอ้ยยังผู้น้อย ปีนี้ให้มันลดอายุก่อน อู้ แซ่บบ่อืมโอ้น้องห้อยก็อยากไปแล้วเบิ่งตัวจริงเนาะพอมื้ออื่นบ่าวบุญนำสิมานอนพี่เนาะก็มันนะคนหมกแตง
กูจน
ไล่อยู่เนาะ
กูจน
โอ้หมกเพชรนี่หลังจากเด็ดยอดพี่น้องเอ้ยแม่ความเปลี่ยนแปลงเนาะนั่นเริ่มดอกแล้วเนาะคุณได้ผลพี่น้องเอ้ยเด็ดยอดนะเนาะงามเลยโอ้เป็นมากแล้วมะเพชรนี่นี่เป็นมากเรียบร้อยแล้วเนาะเห็นบ่น่ะโอ้นี่เริ่มเป็นมากแล้วท่านผู้ชมเนาะนี่อืมเป็นมากแล้วเด้ก็ถือว่าโอเคเด้สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่น่าเสียดายยังบ่ถึกที่เทื่อเนาะโอเคอยู่ใส่กระปุกได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ใส่กระปุกได้ถ้าเรามีความดุมันเนาะไปไปเบิ่งเขาให้โอ้ขึ้นคอแล้วพี่น้องเอ้ยแม่คิดว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดเองเนาะเสียที่แต่ห้างเนาะเขาบ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้งามได้แล้วนี่คือบรรยากาศอยู่ทางเทิงนี่โอ้หวานเฮาออกแล้วพี่น้องเนาะขออนุญาตวัดกรรมเด้อนี่ท่านผู้ชมปลาถูกปรุงไว้ขนาดเลยอันนี้เป็นว่านเฮาเนาะเป็นสมุนไพรเฮานี่ออกมานี่แล้วนี่อันนี้ก็แม่นนี่นี่เนาะผลแล้วก็นี่นี่เนาะแม่นหมดเลยนี่แม่นหมดเลยนี่อันนี้ก็แม่นโอ้อันนี้บ่แม่นนี่พี่น้องอันนี้ต้นกล้วยเนาะนี่อันแม่นน่ะเนาะนี่โอ้อันนี้เป็นว่านใจดำเนาะส่วนอยู่ลุ่มมันเป็นว่านจืดบ่โหเนาะว่านจืดนะเนาะอืมว่านจืดตะลุ่มพ้นอืมเริ่มออกเริ่มงามแล้วเด้นี่เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวบ่าวบุญนำจะแจกให้พี่น้องเนาะปีหน้าเด้อถ้ามันเติมใหญ่ขยายตัวใหญ่บานก็สิได้เอาไปนำคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปเลาะเบิ่งผลปลูกกลางไห้บ่นี่เสียได้เสียหญ้าแล้วเด้นี่อืมต้องเครื่องมักแตงที่เราปลูกเนาะนี่โอเคเริ่มปรุงแล้วนี่ก็แม่นเนาะอันนี้ก็แม่นทั่วๆกลางไห้นี่เราได้ปลูกไว้หมดแล้วได้ทำผสมเนาะโอ้มีแมงปีกเรื่องนี่มากินนะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเราเบิ่งโอ้งามหลายแล้วตึบหมดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้จะได้ไปมานอนครั้งนี้สิได้เสียหญ้าค่าหุ้นช่วยเขาเจ้าเนาะนี่อันนี้มักแตงแตงให้โอเคแล้วมักแตงนี่ออกหมดแล้วเด้นี่อืมโอ้ก็คนแค่นี่งามเว้ยเดี๋ยวน่าจะเอาไปแกงกินนี่ไปนึ่งกินก็ได้เนาะนี่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยอ้าเถอะเฮ็ดต้นไม้ต้นไม้ประดับคือสิได้เนาะนี่เป็นหมกบวบเนาะออกหมดเอาหมกบวบนะโอ้ตัวนี้เริ่มยืดตัวแล้วอืมงามแล้วงามแล้วผลปลูกเขานะอืมอืมมันเครือขึ้นหมดแล้วเนาะอืมตัวนี้ลามขึ้นแล้วท่านผู้ชมอืมบ่ทันฮอดเบิ่งเทิงเท่าเด้นี่อันนี้ยังเป็นเบิ่งลุ่มนะนี่โอ้เพียงเอิกแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่โหอ้างามหมดแล้วปีหน้ามีข้าวให้แล้วปีหน้าเนาะงามล่ะพี่น้องบ่ทันฮอดบ่อนอันที่เราใส่ก้อนเทื่อนี่นี่คือข้าวให้ อืมสุดยอดเนาะท่านผู้ชมเนาะเกี่ยมมาเกี่ยวเข้าช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอืมก็ได้บักใหญ่พี่น้องเอ้ยห้างแต่กะก็ใหญ่เนาะปีนี้เนาะโอ้มันเข้าแพ้ซะเด้อท่านผู้ชมเนี่ยมันขวดแตกออกหลายแท้บ่นี่ซุ่มหนึ่งซุ่มหนึ่งแตกออกหลายหอมหอมพี่น้องเอ้ยลูกแตงฮาวานเนาะตามก็ให้ก็เริ่มแตกตัวเริ่มงามแล้วเด้อืมทางนั้นเนาะก็งามหมดละเสียหญ้าแต่รอบเดียวนึงพี่น้องเอ้ยเสียหญ้ารอบเดียวนึงเนาะโอเคนี่งามขนาดเลยโอ้เฮ้ออันนี้บ่ได้มาฟันออกเนาะอืมเนี่ยจะได้เอาผ้าเอาไม่ยังมาฟันออกนี่หมดได้นี่พอพี่น้องเอ้ยมึงแม่ขึ้นคอหมดแล้วโหเนาะโอ้งามหลายไหมหุ่นเดือนนั้นนี่ก็เริ่มม่านแล้วนี่นะเนาะอืมเพียงคิวบ่บุญนำเนาะเห็นบ่บ่นำยืนจับกองนะเพียงเพียงกองแล้วเด้นะโอ้งามหลายพี่น้องเนาะต้นใดบ่งามพี่น้องนี่อืมสุดยอดสุดยอดเลยนี่โอ้สุดยอดสุดยอดงามอีหลีงามอีหลีพี่น้องเลยโอ้แค่นี้ฮอตคิวว่าบุญนำหมดแล้ว บอกนะโอ้ทุ่มหัวแล้วท่านผู้ชมมึงเด้อนี่น่ะอืมเห็นบ่ไก่หัวแล้วอ่างามขนาดเนาะแน่เห็นบ่ไก่หัวแล้วได้นี่อืมบ่าวบุญนำสูงเมตรหกสิบเซนพอดีเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เมตรหกสิบปลายแล้วนี่เห็นบ่ไก่หัวบ่าวบุญนำแล้วใบน่ะเนาะโอ้คักขนาดพี่น้องไหมอืมอืมสุดยอดเลยเนาะนี่อืมงามลายงามลายไปเราขึ้นไปถึงเนาะอืมต้นไหนบอกไงพี่น้องเลยออกมาทางนี้เนาะพอถูทางนี้ดำปึ๊กเลยพี่น้องเขียวปึ๊กเลยงามลายเนาะต้นใดบักใหญ่ๆพี่น้องเลยนี่เป็นไฮของบ่อนูนเนาะซอรี่เสียญาแต่เทียวเดียวเลยนี่กกอันก่อนอันก็บ่ออกอีกเด้อพี่น้องเอ้ยอันก็เฮียน่ะซับเดียวก็คือว่าบ่ออกเลยเห็นไหมโอ้คักขนาดเนาะอืมงามหลายอืมคักเนาะเอาก็ถือว่าเนาะท่านผู้ชมผ่านการรีวิวเขาให้งามเนาะนี่อืมต้นใดก็บอกงามพี่น้องเลยเนาะฮู้สุดยอดแต่ว่าปีหน้านี่บ่อึดแล้วเนาะเสืออ่าเสือเขาให้เนาะที่ปีนี้บ่บุญนำซอกหัวลังตั้งไทยเลยพี่น้องควรจะควรจะได้เนาะโอ้แดดฮ้อนกับปานนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่กลางไห้เนาะฮะถือว่าท่านผู้ชมเอ้ยคลิปนี้ก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เด้อแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี